มาแล้วครับพี่น้องครับ รถเกี่ยวคันใหม่ชายบอยครับ
ของขวัญวันเกิดอยู่ได้มื้อนี้นะ
ฮะ
วันนี้เป็นวันเกิดได้
วันเกิดไผ
วันเกิดข้อยได้มื้อนี้นะ เมียจัดของขวัญวันเกิด
โอ้ จัดของขวัญวันเกิดให้ อุ้ย ภูมิใจขนาดแล้ว
โอ้
นี่ครับ วันเกิด มื้อนี้วันที่เท่าใด แน่ๆๆ อย่าเอาเข้าเฮือนว่าซั่น บ่ให้เอาเข้าเฮือนเด้ นี่ ชายบอยครับ ของขวัญวันเกิดครับ นี่ เมียซื้อให้ <laughs> เป็นของขวัญวันเกิดครับ คูโบต้า DC 70 G Pro คาบินครับ โอ้ย เย็นสบายแล้วนี่ เป็นสวัสดีครับ นี่ <laughs> เอามาแต่ไสเนี่ยนะ รถนี่
ปิติสกลนคร
โอ้ ปิติ ปิติเนี่ยขายดีเนาะ
ตอนบ่ายมีอีกคิวหนึ่งครับ
มีอีกคิวหนึ่ง
แม่นครับ เป็นรถไถ
เดี๋ยวนี้เขานิยมตัวอันไหนหลายที่สุด
รถหยังนะครับ
รถเกี่ยวนี่ รุ่นใดเขานิยมรุ่นไหน
70 G Pro นี่แหละครับผม
มันเป็นหยังเขาจังนิยมรุ่นนี้
อะไหล่มันหาง่าย
มันหาง่าย
ครับ คล่องตัวครับผม
คนใส่หลาย
ครับ
อะไหล่ก็เลยมีหลาย
แม่นครับผม
คันคนใส่น้อยก็บ่ค่อยมีอะไหล่
แม่น ตัวนี้มันสิเป็นรถตลาดแหละครับ อะไหล่มันหาง่าย
มันหาง่ายเนาะ
แม่นครับผม
แล่นออกไปปากซอยก็ได้แล้ว
แม่นครับ
สวัสดีครับ อันเพิ่นบ่ให้เอาเข้าเฮือนบ่เลย
ยังบ่ได้เลิก
โอ้ เด็ด 5 โมงแลงบ่ได้เลิกนี่ 5 โมงแลงบ่ 2 ทุ่มบ่เลิก โอ้ย นี่ ของขวัญวันเกิดไปได้นี่ ครับ นี่ของขวัญวันเกิดนี่ นี่ นี่ นี่
ของขวัญวันเกิด
โอ้ย ของขวัญวันเกิดคือมัน
เซลเพิ่นบ่จักดอกครับ
แนวลำบากมาแท้เนาะ เอาเซลอันฝนมาบ่
เดี๋ยวผมสิโทรถามเพิ่นเบิ่งครับ บ่แม่นเพิ่นไป
ให้เราเอาเหล้ามาหลายๆ เด้อ
เพิ่นมีงานโรงน้ำตาลของครับ
นี่ครับ ชายบอย เป็นจังได๋ อัน รู้สึกภูมิใจแฮงบ่
ภูมิใจก็ได้เป็นหนี้หลายกว่าเก่า
โอ้ แค่ มันบ่ตายมันบ่แล้วนะ เป็นหนี้นะ พ้นนะ เดี๋ยวตายแล้วก็แล้วดอก บัดตายพุ้นละจั่งค่อยวิดหนี้ โอ้ มีแต่ระดับเสี่ยเลยครับนี่ มาต้อนรับรถหลายครับนี่ ป๊าด นี่ นี่ มารับรถใหม่ชายบอยครับ ตู้แอร์อย่างดี ใหม่กว่าคันเก่าเนาะ
แม่นบ่
ใหม่กว่าคันเก่าเด้ผมว่า
โอ้ แม่น
มันบ่ถืกขี้ตมเนาะ งามครับนี่ โอ้ย นี่ กล่อง เอาใส่อยู่บ่ คันบ่ใส่ขอเด้อ ชายบอยก็หอบลังนี่ ได้เท่านี้บ่ ของแถมนั่นไหม เหล้ายาปลาปิ้งบ่มี
มีครับ
โอ้ มี มาเอาไปกินโลดซะนะ มา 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 ฟ้าวมาเอานี่
ได้ช้าง 12 ตัวครับ
12 ตัว ป๊าด นี่ของแถม อัน สวนเลยนะนี่
บ่จักแต่
โอ้
บ่จักแต่ก่อน เขาจักแต่ก่อน จมลงไปแล้ว
สวนอื่นนี่มีให้แบบนี้บ่
บ่แน่ใจครับ
แต่ว่า
แต่ว่าปิตินี่มีแน่นอนครับ
น้ำนี่ให้มาหลายเทื่อเนาะพี่ เหล้าขาวมีบ่ฮะ
เบิดแล้วครับ
เหล้าขาวหมด กินหมด
สิซื้อมาอยู่บ่ครับ
โอ้ เพิ่นสิมาอยู่บ่ล่ะ
เพิ่นมา มาครับ
เบิดแล้วบ่ครับ
ของแถมนี่ ทั้งเหล้าทั้งเบียร์ครับพี่น้องครับ นี่ ปิติแทรกเตอร์สกล โอ้ย ปิติสกลนี่สิเนาะ บ่มีแทรกเตอร์ นี่ ปิติสกลนครนี่ นี่ ลงมาแล้วครับ ชายบอยใจถึงครับพี่น้องครับ ปีที่แล้วเอาคันนี้มาครับ ปีนี้ออกมาอีกคันหนึ่งเลยครับพี่น้อง นี่ สวยงามครับ คูโบต้า DC 70G Pro คาบินครับ รถเกี่ยวใหม่ชายบอยครับ นี่ โอ้ย งามครับพี่น้อง นี่ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ทำพิธีหยังอีกบัดนี้ ทำพิธี เอาเพิ่นเมือเลยบัดนั้นน่ะ
เบิ่งดากกันเด้อ
เบิ่ง ฮะ ห่วย เดี๋ยวจะให้เบิ่งดาก ชายบอย ไปขับรถใหม่แล้วครับตอนนี้ นี่ เฮ้ย เย็นสบายแล้วครับตอนนี้ โอ้ย เอาหน้ามาทางนี้บัดนี้ คันเดียวบ่พอ ต้องเอาหลายๆ คันเลย เออ <laughs> ตาม ตาม เออ โอ้ย นี่ ฮะ โอ้ย ด่าก็ด่าแค่บ่พอปีดอก นี่
โอ้ย ของขลังพี่น้อง
ชายบอยก็ โอ้ย นิมนต์ นิมนต์อันนี้ หลวงปู่มา
โอ้ย มันบ่เป็นตาหอย
เอาอย่างคักเลยครับพี่น้องครับนี่
โอ้ย อลังการเลยคันนี้
ชายบอยนี่ โอ้ เฮ็ดคักครับนี่ เพิ่นสวดตั้งแต่อันนี้
ก็ได้ดอกบอย มันหม่องต่ำๆ
2 ชั่วโมง
สวดตั้งแต่อันนี้ 7 โมงเช้าได้ครับพี่น้องครับ นี่เพิ่ง 4 โมง 4 โมงเช้าเพิ่งสิแล้วว่าหั่นนะ เอาคักเลยครับนี่
เกี่ยวเด้อก็ได้พี่น้อง กันหมอกอันนี้
กะว่าสิบ่ให้ผู้ใดเกี่ยวนำเลยล่ะครับนี่นะ สวดปานนี้ล่ะ โอ้ย คักครับนี่ ถึงมนต์พระชายบอยนี่เฮ็ดคักครับนี่ นี่ ผู้ใด
ปิติว่า สกลนคร
มีสูตรกันไว้หมดเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นสูตรอันนี้ สูตร บ่ สูตรกันรถพัง สูตรกันไว้หมดแล้ว ให้แบบหาเงินหาคำอย่างเดียวเลย บ่ให้พังให้เพเลย เออ
มันต้องหมานอยู่แล้ว
แบบสูตรกันไว้หมด
เลยเลิกงามงามดีเลยนี่
แบบ
อุ้ย อาจารย์มีซองขาว
แบบลูกค้านี่ก็สูตรอันแบบเอาหลายๆ เลยได้นี่นะ
ซองขาวเพิ่นเตรียมให้เจ้าภาพ เพิ่นเตรียมให้เจ้าของรถ
ให้ลูกค้าหลายๆ แล้วก็รถบ่ให้พังให้เพอีกเด้นี่นะ
โอ้ย
ก็คือว่ากันไว้หมดล่ะ จบแล้ว
หมานทองได้บัดนี้
ครับนี่ โอ้ย
โชคลาภได้บัดนี้
ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเนาะ จน 4 โมงเนาะ
พวงมาลัยคนละพวง คนละหนึ่ง ครับ ยังหลายอยู่
ขอบคุณครับ
ใครแม่น ฮะ พวงมาลัยขอบคุณครับ บ่มีเงิน
20 บาท
มันต้องมีแบงค์ซาว มันอันนี้ได้นี่ มัน
แบงค์ซาว
เออ นี่
พวงมาแจกแบงค์ซาวมา 20 บาทว่าซั่น
ผมเห็นอันนี้บอยศิริชัยแล้ว โอ้ย พวงมาลัยเต็มคอ
ไม่หยังกับรถเกี่ยวหยัง รถไถ รถเกี่ยว มันนี่ คือออกรถเกี่ยวบ่ดิ
โอ้ย อันเสื้อนี่เพิ่นแถมเลยนี่
แถม พอเขาบ่
ผู้ใดอยากได้อันนี้เสื้อนี่ ซื้อรถเกี่ยวนี่จังได้
มันออกมา 05 นะ มันออกมามันก็
ห้อยพวงมาลัยคือเอาไว้ต่ำนี่ โอ้ย
มันบ่มีหม่องห้อยก็นั่นล่ะ
โอ้ย
หม่องหั่นล่ะ
เออ จะมีเอาห้อยไว้ข้างหลัง
ป้าไปหั่นละ อาจารย์
เอาใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้ครับนี่ โอ้ย บ่เตรียมไว้
เพิ่นสิหาหม่องนั่นดอก
บ่เตรียมไว้ให้เราไหม นั่น
ฟัง ฟังเพิ่น ฟังเพิ่น
แล้วยังสิเอาอีกอยู่เด้นี่นะ
โอ้ ฟังเพิ่นสิเว้า
ธัมมัสสวนะกาโล
คันนี้แฮ่งสิโชคแต่ลาภ
โอ้ย เฮ็ดคักขนาดนี้
โอ้ย คักแล้วเนาะ
เอาแบบเต็มที่เลยเด้อนี่ แค่แม่นหมอลำก็วงใหญ่แล้วไป
เตรียมตัวมาแล้ว
นี่ครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต